ครับผมคุณผู้ชมครับก็พบกันช่วงที่สองของรายการพลังชีวิต Body and Mind นะครับบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นมีให้ชมกันทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้สงสัยเวลาหนึ่งชั่วโมงของเราจะน้อยไปแล้วละครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ายังคุยกับคุณหมอไม่ทันไรเลยหมดเบรกแรกไปแล้วที่เบรกสองเบรกสามสงสัยวันนี้เราต้องคุยกันสามชั่วโมงถ้าจะได้สาระเยอะๆจริงๆเอาอย่างนี้ถ้าคุณหมอยังไม่กลับสหรัฐอเมริกาไปนะครับทางรายการหวังว่าน่าจะได้รับเชิญได้รับเกียรติจากคุณหมอให้มาในรายการอีก อาจารย์หมอครับแหมเดี๋ยวผมก็เรียกคุณหมอมั่งอาจารย์หมอมั่งต้องขอโทษด้วยนะอาจารย์หมอ
ไม่เป็นไรครับ
แหมมันเอาไงอาจารย์หมอครับผมสงสัยมากว่าทำไมเราต้องปล่อยอย่าปล่อยให้ชีวิตขาดสติผมสงสัยสองข้อข้อที่หนึ่งนะครับสติมันคืออะไรแล้วที่อาจารย์หมอเขียนไว้ว่าข้อที่สองทำไมจึงต้องมีสติเอาข้อที่หนึ่งก่อนนะอาจารย์หมอครับ
งั้น สติก็คือความระลึกได้นะฮะแล้วก็มันต้องมันมีความรู้สึกตัวอยู่ในนั้นคือสัมปชัญญะ
ครับ
นะมันมาด้วยกันแต่ว่าบางทีรวบเรียกรวมๆว่าเป็นสติแต่ว่าโจรเขาก็มีสตินะ
อืม อ้าว <laughs> เดี๋ยว
มิมิจฉาสติ
มิจฉาสติ
อันนี้สัมมาสติในในมรรคแปด
อ๋อ ก็คือสัมมาสตินี่อาชีพการงานดีถูกต้อง
คือมันมีความรู้สึกตัว
<coughs>
มันก็จะมีสิ่งที่ว่าเราเห็นอะไรเนี่ยถูกต้องตามความเป็นจริง
อื
คือถ้าคนเรามิจฉาสติมันจะครอบคลุมด้วยโลภโกรธหลงเช่นขโมยเขาเขาไม่ไปเหยียบแสงเลยเขามีสตินะ
ม อ๋อ
เขาไม่ไปเหยียบแสงเลเซอร์หรือว่าเขารู้เขาดูแล้วไม่มีตำรวจไม่มีอะไร
อ๋ออ๋อไม่มีคน อ๋ออ๋อนั่นมีสติ
<laughs> เจ้าทรัพย์ไม่รู้นะอะไรเงี้ย
แต่มีสติแบบผิดๆนะอาจารย์หมอนะ
มิจฉาสติมันก็ว่ามันมันอยากจะได้เงินไงเขามันโลภ
<laughs> เออ
มันอยากจะขโมยเขา
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องเห็นเนี่ยคือสัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัวเนี่ยมันทำให้เราเห็น อะไรตามความเป็นจริง
อื
ก็คือคำความหมายของวิปัสสนา
ม อืมวิปัสสนาครับ
รู้เห็นตามความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง
ครับครับ
คือว่าเราไม่มี bias คือไม่เข้าข้างตนเอง
อ๋อไม่ไบแอสอ๋อ
นะ ถ้าพูดว่า bias นี่จะเข้าใจง่ายเช่นว่าคนเราเขาบอกว่าอย่าไปเข้าลงทุนกับคนนี้นะ
<coughs> ใช่ เออ
เขาเตือนแล้วก็ไม่เชื่ออยากจะได้เงินเขาบอกโอ้กำไรสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อ่าครับ
พอลงทุนเขาบอกนี่จะต้องโดนโกงก็โดนโกงจริงๆ
โดนจริงๆเพราะความเป็นจริงนะธรรมชาติแล้วไม่มีอะไรที่ลงทุนปุ๊บจะกำไรสามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆ ครับ อืม
ทีนี้คนเราเนี่ยถ้าขาดสติมันเป็นไง
ครับ
มันเป็นทำให้จิตใจเรา ก็พระพุทธองค์บอกว่าจิตเรานี่ประภัสสร แต่ว่ามีอาคันตุกะกิเลสเนี่ยมาห่อหุ้มทำให้มัวหมองหมองมัวด้วยอาคันตุกะกิเลส อาคันตุกะอย่างที่คุณรู้มันก็คือแขก
ครับ
แต่มันแขกไม่ได้รับเชิญ
ชื่อรายการผมด้วยพระอาจารย์เอ้ยอาจารย์หมอผมทำรายการท่องเที่ยวอยู่ที่นี่
มันมันเป็นแขกไม่ได้รับเชิญแต่มันเข้ามาเรื่อยอ่ะ
<laughs> อ่าโอเค โอ้ใช่มันมาเองมันมาเองโดยที่เราก็ไม่อยากได้ด้วยในบางครั้ง
คือเราประภัสสรว่ามันจิตธรรมดาพื้นๆของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ตื่นขึ้นมาเรายังประภัสสรว่าโอ้ต้องไปส่งลูก
อืม อ๋อใช่
ออกไปรถยางแตก
อ่าโอ้อันนี้คือ
เนี่ยมันไม่ประภัสสรแล้ว
ไม่พาอ่า
นะมันเป็น อาคันตุกะกิเลสมาเยือนเต็มที่เลย
อ่า
ก็เลยทำให้เราทุกข์ เนี่ยพระอาจารย์ต่างๆอย่างเช่นหลวงพ่อเทียนหรือว่าหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าคนเราทุกข์เพราะความคิด
อืม ทุกข์เพราะความคิด
ความคิดของตัวเราเองเนี่ยมันลักคิด มันชอบลักคิดไปโน่นมานี่นะ
แอบคิด
อ่าแอบคิด
วัยรุ่นเรียกแอบคิด <laughs>
แล้วมันดูดพลังงานไปวิทยาศาสตร์เขาพบว่ามันดูดพลังงานไปตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าคือถ้ารับรู้ซื่อๆเนี่ยมันใช้พลังงานจุดห้าหรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้ยนิดเดียวเหรออาจารย์หมอ
อ่าแต่ว่าเวลาสมองมันทำงาน
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายแต่มันหนักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันมี trillion cell ไม่รู้ต้องคำนวณภาษาไทยเป็นยังไง
อ่าอ่าครับ
trillion cell แต่ว่า
คือประมาณ
มันเกินพันล้านอ่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นแค่ล้านล้านมั้ง trillion cell
ครับครับ
แต่ว่ามันทำงานเนี่ยใช้พลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันถ้าเราใจลอยเนี่ยมันดูดพลังงานเราไปตั้ง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห หมายถึงใจลอย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือขาดสติ คือใจขับรถใจลอยเผลออุ้ยอาจจะชนได้อ๋อ
อ่า อ่าอ่ามันสูญเสียพลังงานไปโดยไม่ใช่โดยใช่เหตุ
ครับ ครับ
อย่างโบราณท่านบอกว่า มีคำว่าสติเยอะนะเสียสติหมดสติ
หมดอ่า
ไม่รู้สติ
ขาดสติอ่า
อ่าอ่า สติดีนะสติแจ่มใสอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
คือมันแฝงมาเนี่ยนะในคำพูดต่างๆเนี่ย
ครับ
คนเสียสติก็รู้ว่าคนบ้า
อ่าใช่เดิน
สติสติเสียเช่นว่าฉันไปคั้นน้ำกะทิลงไปในถ้วยถ้วยกาแฟอย่างเงี้ย
ยังไงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยไม่ได้กินด้วยกันได้เลยอ่า
อ่าอ่า อ่ามันกลับคำนิดหนึ่งแต่ว่าสติโบราณอาจารย์ท่านบอกว่ามันสำคัญมันถึงซ่อนมาอยู่ในคำต่างๆนะแต่เราไม่เห็น
โอ้จริงๆนะ บางคนที่ก็บอกทำไปด้วยขาดสติเพราะอารมณ์โมโหอยู่สติไม่อยู่แล้วกับเนื้อกับตัว
อ่า อ่า อ่า
ลุยทำความผิด
อ่า
เออ
บางทีศาลยังปล่อยฉันฉันเสียสติไปตอนนั้น
อุ้ย
ชั่ววูบ
ชั่ววูบ
ศาลยังปล่อย โอ้ที่เมืองนอกผมฟังแล้วงง
<laughs> อ้าว
เป็นเรื่องของตัวที่ต้องรักษาสติไว้ใช่ไหม
อ่าครับ
แม้ว่าคำสุดท้ายเนี่ยพระศาสดาฝากไว้ปัจฉิมโอว่า ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันมีความเสื่อมสลายเป็นเป็นธรรมดา
ครับ
เธอจงยังสิ่งกิจทั้งปวงให้ถึงความถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทก็คือทำสติความรู้สึกตัวให้มันพร้อมบริบูรณ์
อืม
อันนี้จะทำยังไง
นั่นเลยครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนเราตื่นเช้ามานะอาจารย์หมอนะหนึ่งต้องแย่งรีบตื่นตื่นตั้งไก่โหเช้ามืดเลยต้องแย่งกันขับรถหรือขึ้นรถเมล์ไปทำงาน
อ่า
กลางวันแย่งกันกินข้าวใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็ทำงานระหว่างทำงานก็แย่งกันอุ๊ยเดี๋ยวคนนู้นเลื่อยขาเก้าอี้ฉันตอนเย็นเลื่อยแย่งกันกลับบ้านไปถึงบ้านอาบน้ำท่านอนเช้าทำเป็นแบบนี้ทุกวันนะอาจารย์หมอ
เพราะว่าคนเราเนี่ยวิธีที่จะเดินให้เจริญสติพระศาสดาท่านให้พระสูตรไว้แล้ว
ครับ
คือมหาสติปัฏฐานสี่ คือให้รู้มีสติในตามดูรู้ทันตามดูรู้ทัน
ตามดูรู้ทันอืม
ในกาย ในเวทนาความรู้สึก
ครับ
เช่น ไม่สบายสบายสุขทุกข์หรือว่ากลางๆแล้วก็อย่างกายนี่ก็รู้นะมันก็เช่นดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวอิริยาบถสี่หรืออิริยาบถย่อยที่เรียกว่า
ครับ
ความรู้สึกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็
อืม
ลองคลึงนิ้วดูนะฮะรู้สึกไหม
อา รู้สึกครับ
นั่นแหละจิตคุณอยู่ที่นั่นแล้ว
อ๋อ เราเราเอาจิต
รู้ที่ไหนก็จิตอยู่ที่นั่น
อา
เพราะจิตมันไม่มีรูปร่าง
ครับ
แต่มันอาศัยกายมันท่องไปดวงเดียวเที่ยวไปไกลแต่อาศัยกายเป็นคูหา
ครับ
เป็นที่อยู่อาศัย
อืม อ
ถ้าใครควบคุมื
ม
จิตได้เนี่ยก็จะพ้นจากบ่วงมาร
ถือว่าเก่ง
พ้นจากบ่วงมารเลยนะ
อืม
หมายว่าตัดจากความโลภโกรธหลง
ครับ
เป็นวิสังขารก็ถือว่าก็หลุดพ้นได้ถึงนิพพานเลยล่ะ
ครับ อื้อฮือ
ตรัสรู้ถึงนิพพาน นะเพราะฉะนั้นก็มีอย่างเงี้ยเช่นเราทำอย่างเงี้ยหรือกำมือแบมือนะ
ครับ
รู้สึกไหม
รู้สึกครับ
ทำอย่างนี้สิบนิ้วก็ได้เบาๆปลายนิ้วนะฮะปลายนิ้ว
รู้สึก งั้นอยู่ปลายนิ้ว
อ่ารู้สึกมันชัดเจนแล้วนะ
รู้สึกครับครับ
อย่างวิธีที่ง่ายๆก็อย่างทำความรู้สึกตัว
ครับ
เช่นหลวงหลวงพ่อเทียนนี่ก็จะทำอย่างนี้ให้รู้สึกตะแคงขึ้น ยกมือก็รู้สึกนะครับข้างขวาข้างซ้ายมั่ง นะอย่างเงี้ย เลื่อนขึ้นมาก็รู้สึก
เริ่มรู้สึก
ออกมาก็รู้สึก ลงมา คว่ำมือก็รู้สึก อันนี้หนึ่งรอบแล้วทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง
อืม ครับ
มันไม่มีความหมายนะฮะคือไม่ต้องรู้ซ้ายขวาเลยรู้ว่ามันมีกายเคลื่อนไหว มันก็ทำให้เรามีความตื่นตัว คือเป็นความรู้สึกสดๆที่ที่มือแต่ว่าอย่าไปเพ่งมือนะให้รู้ว่ามันเคลื่อนไหว
อืม ครับ
ไม่ต้องรู้ซ้ายรู้ขวาไม่มีความหมายแต่อย่าไปทำในที่สาธารณะนะฮะ เดี๋ยวก็หาว่าคุณไม่ค่อยเต็ม ทำอย่างนี้เวลาในที่สาธารณะ
<laughs> อา
แต่คนใกล้ๆอ่ะ
อันนี้ก็ได้นิดหนึ่ง ๆ นั่งอยู่อย่างงี้
อ่าไม่มีใครรู้หรอกแล้วว่าคุณเดินก็เหมือนกันแค่รู้สึก
อา
แต่ทำให้เรา
รู้สึกว่าเดิน
อ่ารู้ว่าฝ่าเท้ากระทบพื้นแต่อย่าไปเพ่ง
ครับครับ
ให้รู้ซ้ายเหมือนกับเราไปเดินเล่นที่สวนเนี่ย
อืม
เดินแต่ว่าอย่าแกว่งมือเอามือกลมไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังหรือว่าใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วให้รู้สึกตัวไป เดินไปเหมือนธรรมดาเดินเล่นแต่เรารู้
พูดง่าย ๆ นี่คือการฝึกให้รู้สติ
เพราะฉะนั้นคุณปฏิบัติได้ทั้งวันนะ
อืม ทำอะไรก็ได้
แต่เราอย่างผมพูด
อย่างเช่นโทษนะครับ ผมจะยกแก้วยกก็รู้
ยกก็รู้ แล้วก็ในพระสูตรก็มีว่า
ดื่ม
ภิกษุทั้งหลายในเกี่ยวกับสูตรความรู้สึกตัวบอกว่า เธอพึงมีความรู้สึกตัวใน เวลาเดินหน้าหรือถอยหลัง
ครับ
เหลียวซ้ายหรือแลขวา
ครับ
คู้หรือเหยียด
อืม
ทรงบาตรสังฆติและจีวรก็คือแต่งกายของฆราวาส
ครับ ครับ
แล้วก็กินดื่มเมื่อกี้ดื่มเนี่ยเรารู้นะรู้สึกนะเคี้ยวก็รู้ลิ้มรสก็รู้
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ถ่ายอุจจาระก็รู้ ถ่ายปัสสาวะก็รู้โอ้โหชักยุ่งแล้วสิแต่มันทำให้ตื่นขึ้นมา
อืมครับ อืม อืม
แล้วก็ยืนเดินนั่ง
ครับ
หลับก็รู้ ตื่นก็รู้ พูดก็รู้
อืม ครับ
นิ่งก็ยังรู้เลย
เนาะ
เนี่ยครอบครอบครอบคลุมมันเป็นตัวอย่างท่านจะสาธิต
ทุกอิริยาบถอะไรก็ได้
ก็คือก็คืออันเดียวกับที่เราทำอย่างเงี้ย การเคลื่อนไหวในอิริยาบถย่อยของหลวงพ่อเทียนเนี่ยสร้างจังหวะ
อ๋อครับ ครับ
เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็สามคนธรรมดาก็สามารถทำได้
เนาะ
เพราะบางทีเราไม่มีเวลาอย่างคุณตุ่นเนี่ย
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็ต้องรีบมาทำงานแล้ว
อ่าครับ
ต้องมานั่งอีกชั่วโมงหนึ่งของตัวเอง
<laughs>
ผู้อำนวยการต้องเรียกไปพบ
แต่ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์ผมทำรายการมาจะปีนึงแล้วคุยกับพระคุณเจ้าคุยกับอาจารย์หมอคุยกับศาสตราจารย์คนนู้นคนนี้ได้ความรู้เยอะ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยพระอาจารย์ไม่น่าเชื่อเอออาจารย์หมอเมื่อก่อนเนี่ยผมคนใจร้อน
อ่า อ่า
มุทะลุอะไรเยอะเดี๋ยวนี้โอ้โหเย็นลงแบบคนละเรื่องเลย
อ่า
ไม่น่าเชื่อครับเพราะว่าได้หลักศาสนาเนี่ยเข้ามาในตัว
อ่า อ่า
เยอะ
คือมีประโยชน์มากถ้าเราศึกษาไปเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย
มีประโยชน์มีประโยชน์ มีคุณผู้ชมบางท่านนะครับอาจารย์หมอครับดูรายการเราหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมดูดูบางทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้นิดเดียวกิมมิคเล็กๆไปใช้ในชีวิตประจำวันบอกโอ้โหตาสว่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ก็ฝรั่งเข้ามาที่วัดของไทยเนี่ย
อ่าครับ
เขามาเที่ยวดูโบสถ์ต่างๆทุกศาสนาไม่มาแล้วก็เราก็ให้เคล็ดเข้าไป
อ๋อมาดูความสวยเฉย
สตรีท่านหนึ่งเนี่ย
ๆครับ
ท่านก็เจออ่า
ฝรั่งใช่ไหมฮะคนต่างชาติผู้หญิงต่างชาติ
อ่าเข้ามาเจอแหม่มแหม่มเขามาเจอผม
อ่า
เขาบอกฉันยังทำอย่างนี้อยู่นะสองปีให้
อุ้ยถามจริงอ๋ออาจารย์หมอสอนเข้าไปสองปีแล้ว
ผมสอนเขายกมือเนี่ยแล้วก็เนี่ยโดยวิธีสาธิตอันแรกก็คือให้คลึงนิ้ว
อ่า อ่าครับ
เขาบอกสองปีมาแล้วนะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
ฉันมาที่วัดอยู่เนี่ย
ว่าเขาจะเชื่อแล้วทำปฏิบัติ
เขาได้ผลไงฮะ เขาเห็นผลก็ถึงเอาไปทำ
อืม
ให้ว่าโอ้เราก็ไม่เสียแรงเปล่าๆนะ
เนอะ
แค่สาธิตให้เขาดูนิดนึง
แล้วเรื่องง่ายๆด้วยอาจารย์หมอเนี่ย
มันหญ้าปากคอก
มันไม่ได้แบบโอ้โหต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรนี่ทำอย่างเงี้ย
เป็นเป็นการลงทุนที่กำไรมากที่สุด คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
อ่าใช่ฮะ
แต่แค่ผูกผูกสติลงกับการเคลื่อนไหวของกายเนี่ยทำให้คุณรู้สึกตัวขึ้นมามีสติสัมปชัญญะครบละ
อ่าอ่า ครับ
มันทำอะไรไม่ค่อยผิดพลาดขับรถในกรุงเทพนี่ถ้ามันวุ่นวายก็เอามือลูบพวงมาลัย
อืม
มันก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว
อยู่อยู่นะอยู่นะ
คือใจไม่ลอยแล้ว
ครับ
ถ้าเรารู้สึกนี่จะไม่ลอย
ครับ
พอใจลอยเดี๋ยวไปชนเขานี่เราก็จะไม่ชนเขา
อืมพูดง่ายว่าอาจารย์หมอบอกทำอะไรก็ได้ให้ควบคุมสติไว้กับตัวเอง
ล้างจานก็ได้ครับ
อ่า
กวาดบ้านก็ได้
ครับ
ให้รู้สึกเดินก็ได้ไม่มีใครรู้
แหมอันนี้มีประโยชน์เลยนะทำงานบ้านไปด้วยมีสติไปด้วยเนี่ยฮะ
เพราะว่ามันการเคลื่อนไหวไง
ครับ
ก็เวลาเรานั่งดูลมหายใจเนี่ยอานาปานสติ
ครับ
เป็นการดูการเคลื่อนไหวของลมหายใจโดยที่กายไม่เคลื่อนไหวเป็นการดูการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวด้วยนะแล้วดูลักษณะด้วยเช่นว่าสั้นยาวหยาบละเอียดเขาเรียกลักขณูปนิชฌาน
ครับ
ถ้าเพ่งเนี่ยเขาเรียกอารมณูปนิชฌานเช่นเพ่งกสิณ
อืม ครับ
เพ่งพระพุทธรูปเนี่ยมันก็ ไปไปทางด้านพลังจิตสมถะถ้ามาทางด้านการเคลื่อนไหวดูลักษณะเนี่ยมันจะออกมาทางปัญญา
อืมโห
เพราะว่าเขาพบว่าคลื่นสมองก็สูงขึ้นนะ
ครับ
พระทิเบตเข้ามาทดลองมันอยู่ใน
ครับ
gamma range ประมาณหนึ่งร้อยเฮิรตซ์ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเฮิรตซ์คนคนปกติเนี่ยเฮิรตซ์ก็คือ cycle per second
ครับ
มันเป็นความถี่
ครับ
คนธรรมดาอยู่ประมาณสามสิบแปด สิบสามถึงสามสิบแปดในชีวิตประจำวันเราทำงานต่างๆถ้าเผื่อว่าลงไปต่ำๆก็เป็นเวลาเราหลับ
อุ้ย ครับครับ ครับ
หรือว่าจำศีล
ครับครับแล้วอันนี้คือนิ่ง
นิ่งเมื่อเหลือจุดสองห้าเอง
อ่าครับ อ่าครับ
เช่นพวกพวกพวกดาบท
อ๋อ
แต่มันไม่เกิดปัญญามันเกิดความสงบ
อ่าอ่าครับ
นะถ้าว่าท่านด้านท่านขึ้นไปถึงเก้าสิบร้อยอย่างเงี้ยมันจับความคิดได้ทัน
โอ้โห
นะความถี่มันสูงอย่างหลวงตามหาบัวท่านบอกจิตมันหมุนติ้ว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 เนี่ยมันก็จับความคิดได้หมด
ครับ
ที่เราคิดวอกแวกวอกแวกมันจับได้ทันหมด <laughs> เราก็ทดลองแล้ว
โอ้โหเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับหมดเบรกที่สองแต่ขออนุญาตพบกัน โฆษณาแป๊บหนึ่งพบกันช่วงต่อไปเรามาดูว่าคุณหมอมีอะไรมาฝากอีกครับสักครู่เดียวครับ